ขอต้อนรับเข้าสู่รายการKAYkung Channel นะครับ รายการที่แคร์เกมบนมือถือ วันนี้เราจะมา ยังหรอกครับ ยังไม่ได้ทำอะไรหรอก ผมจะมาแบบ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่า Dead by Daylight เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับ ตอนแรกเนี่ย คือ ตอนนี้ผมยังทำไม่เสร็จไง คืออันนี้เป็นแบบว่าห้องเกิดนะครับ ทุกคนจะเกิดตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ พอเกิดปุ๊บ ก็จะมี สองฝั่งให้เลือกครับ ระหว่างฝั่งผู้รอดชีวิตกับนัก ฆาตกรนั่นเองนะครับ โอเค ส่วน เขาเรียกว่าอะไร คือ ผู้เล่นเนี่ยจะมีเนี่ย มี perk เรียบร้อยครับ ทุกคนจะมีหมด ส่วนเนี่ยอันนี้คือทางเข้านะครับพอเราเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นแยกไปอีกสองฝั่งครับ เป็นฝั่ง ผู้รอดชีวิตก็จะมี perk แบบเสริมอีกนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำไง ต้องรอก่อนนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ น้ำยา แล้วอันนี้คืออะไรสองกล่องนี้ที่แบบมันอยู่เป็นสต็อกสต็อกไป ไอ้พวกน้ำยานี้ก็คือน้ำยาล่องหนกับน้ำยา night vision นะครับ คือว่า ผมจะไม่ได้แบบว่าให้ปรับเป็นตอนกลางคืน หรือว่าให้ปรับเป็นตอนกลางคืนถึงจะเล่นได้ หรือว่า จะให้แบบกดย่องตลอดเพื่อที่จะไม่ให้เห็นชื่อนะครับ คือน้ำยาล่องหนเนี่ยทุกคนต้องกินนะครับ เพราะว่าจะได้ผีจะได้มองไม่เห็นชื่อครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เพราะ Minecraft มันเห็นชื่อได้ไง แต่พอเวลากินน้ำยาล่องหนจะมองไม่เห็นชื่อ อ้าวแล้วจะมองเห็นกันได้ไงล่ะ ก็ผมมีชุดให้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ ตามนี้เลย ก็คือใส่ชุดตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของ The White Fairfield นะครับ อันนี้ก็เป็น Jake Park อันนี้ก็คือ ไอ นั่นแหละคอเดมเมอร์เรียลอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ก็คือเมกโทมัสนะครับ อันนี้ก็คือเนียนะครับ หรือว่านีอานั่นเอง โอเค แต่ละคนก็จะมี perk ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ perk นะ ส่วน perk เนี่ยสังเกตนะครับว่ามันจะมีแบบ เป็นน้ำยาหรือพวกนี้ แล้วก็จะมีแบบของแปลกๆเช่นแบบเนี้ย คั่นไว้ คืออะไร คือว่ามันเป็นชุดชุดหนึ่งครับ คือ perk เนี่ยมีทั้งหมด4ชุด เห็นไหม สังเกตที่ของคั่นไว้ครับ มันจะเป็น4ชุดพอดี ทุกอย่างจะเหมือนกันหมด4ชุดนี้ โอเค คือผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นคนซ้ำกันเนี่ย ตัวเดียวกันอะได้4คนนะครับ สามารถเล่นซ้ำกันได้4คน เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เวลาเราจะเอาน้ำยาเนี่ย หรือเอา perk เนี่ย เราก็ต้องเอาแค่ชุดเดียว ห้ามโกงนะครับ ห้ามโกง ส่วนผีก็เหมือนกัน ส่วนผีอ่ะ ผีสามารถ เล่นตัวซ้ำกันได้2นะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเวลาเล่นแลเนี่ย Minecraft มันจำกัดไว้แค่5คนนะครับเนี่ยตรงเนี้ย มันจำกัดไว้แค่5คนเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้ก็จะได้แค่อันนี้4อันนี้เป็นฆาตกร1นะครับ หรือบางคนเปิดแลนเล่นแรงๆก็ไม่ได้บอกว่ามันก็ไม่ได้ ส่วนผีผมยังไม่ได้ทำ perk ให้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือ Trapper นะครับเนี่ย Trapper เลย แล้ว Trapper วิธีวางเนี่ยเดี๋ยววางตามนี้เลยครับเนี่ย วางตามนี้เลยเนี่ยยักแย่มุมแล้วก็วางเป็นแบบ texture plate ล้อมรอบนะครับหรือถ้าเกิดวางยักแย่มุมติดกำแพงไว้ก็จะวาง texture plate แบบแนวง่ายๆคือวางใยมุมตรงไหน texture plate ต้องวางครอบใยมุมอีกทีหนึ่งนะครับ ตามนั้นเลยนี่คือวิธีการสร้างกับดักของ Trapper นะครับ อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่น้ำยาล่องหน ตัวล่องหนนั่นเองอันนี้ก็คือตัวเลื่อยนะครับ อาจจะทำเลื่อยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือแต่ว่าเลื่อยเนี่ยทีเดียวตายนะโอเค แต่จะไม่มีเสาแขวนนะครับ เพราะว่าถ้าทำระบบเสาแขวนเนี่ยมันยากกันเกินไปส่วน perk หรือกล่องเครื่องมืออะไรพวกนี้คือมันจะไม่ได้เหมือนในเกมมากหรอกครับ เพราะว่ามันต่างกันเกินไป ระบบ Minecraft มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ อันนี้ครับ3ตัวนี้ครับจะสังเกตนะครับว่าผีเนี่ยที่จริงมันมีแค่4ตัวนะครับ แล้ว แต่อันนี้ก็เหมือนกันปกตินะครับ แต่ว่าทำไมไอ้3ตัวเนี้ยรู้สึกมันเอฟเฟกต์อลังการไหมใช่ครับ อันนี้คือ Fake People Archery แล้วก็ Soul of Fire ครับFake People มนุษย์ตัวปลอมนั่นเองหรือมนุษย์ปลอมนั่นแหละนั่นแหละ ตามมานะครับ คือจะมีชุดของทุกคนในนั้นเลยนะครับ สามารถปลอมตัวได้แบบ ปลอมตัวก็แบบไปแกล้งตีสนิทด้วยนะครับ แล้วก็ไปเอาดาบไปติดแต่ว่า ชุดมันจะมีข้อแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่า enchant เลยนะ ผมไม่บอกหรอกครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหน เดี๋ยวก็น่าจะรู้กันเองนั่นแหละนะ ส่วนอันนี้ก็คือ อะไรวะเนี่ย Archery Archery ก็เป็นพวกสายธนูนะครับ แล้วธนูเป็น infinity นะครับ สังเกตว่ามี2ชุดหลุดสังเกตว่าผมทำไว้ให้2ชุดเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็ Soul of Fire นะครับ อย่าเผลอไปกดเล่นทุบไฟดับนะ ไม่เอาไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวเอฟเฟกต์มันหาย ไม่เท่ไม่เท่ อาวุธก็คล้ายๆกับตัวArchery ครับ แต่ว่าอาวุธเขาจะเป็นไฟ ซึ่งไฟของเขาเนี่ยดีมากนะครับ ไฟของเขาเนี่ย ไฟนี่แบบว่า โอ้โห X อะ10เลยอะ อะไรที่เกี่ยวกับไฟที่ผม enchant 10หมดอะ ส่วนถ้าเกิดแบบอันนี้เป็นทางออกครับ ยังไม่ได้ทำโทษทีนะครับ โอเค แบบก็จะแบบ เฮ้ย แล้วแบบ ไอตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจกันนะครับ นี่ เรามาสนใจนี้กันดีกว่าครับ นี่ อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่ากล่องเครื่องมือครับ ไอตรงที่ขุดเนี่ย กล่องเครื่องมือ ซึ่ง ผมได้ทำการ copy ไว้ในนี้หมดแล้ว อันนี้ ผมจะเพราะว่าผมนี่ สังเกตนะครับว่ามันเป็นสีแดงครับ ก็คือทุบได้แค่3บล็อกเท่านั้นนะครับ3บล็อกนี้จงใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ กล่องพยาบาลนะครับ ซึ่งจะเป็นยา แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยผมให้ปรับโหมด peaceful นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า ฆาตกรเนี่ยเวลาตีอะปึ้ง เลือด player เด้งขึ้นแน่นอนครับ มันจะรีแบบไวมาก เพราะฉะนั้นฆาตกรเนี่ย ต้องฆ่า player ให้เร็วที่สุด แต่ว่า player ก็พอมีกล่องพยาบาลนี่ก็แบบ เอ้ย ฉันก็ฮิวไปด้วย แล้วก็เป็นโหมดปลอดภัยไปด้วยก็แบบ เพิ่มแบบปุ๊บปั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 ๊บส่วนอันนี้ก็คือแบบไม่อยากรอครับ ปึ้งเลือดเด้งเลยครับ อันนี้เป็น add-on นะครับ แบบฮิวทีเดียว มา อันนี้คือไฟฉายครับ คือ เอาไปปา พอเราปาปุ๊บแล้วผีเดินผ่านปุ๊บมันก็จะบินมาตอมหน้าครับ ผีก็จะมองยากหน่อย เออ ตามนั้นแหละครับ เป็นไฟฉายที่ผมแบบ เฮ้ยคิดได้ไงเนี่ย เออ คือว่ามันก็ทำยากครับ ถ้าแบบจะทำแบบไฟส่องหน้าผีใช่ไหมมันทำไม่ได้แล้วครับใน Minecraft นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ command block นะ อันนี้ก็เป็น add-on ฮิวเดียวเสร็จนี่ก็คือเป็น add-on ปั่นไฟ1วินะครับ ส่วน add-on แบบ add-on ของแผนที่ครับ แบบบอกตำแหน่งคือว่าขอโทษด้วยนะครับ คือว่าเราทำไม่ได้จริงๆครับ เพราะถ้าเกิดเราทำเนี่ย มันไม่ใช่แค่คนที่จะเห็นนะครับ ผีก็เห็นด้วยนะครับ ส่วนสำหรับคนที่แบบว่า เอ้ย กูก็ไม่อยากเป็น เอ้ย กูก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันเว้ย เฮ้ยทำไงดี รับรองเราทำแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ นี่ครับ เครื่องสุ่ม เครื่องสุ่มคน ภายในกล่องนะครับ จะมี สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าหัวเนี่ยอยู่ครับ ถ้าคุณจะให้เริ่มเนี่ย ให้คุณสับสวิตช์เนี้ยลงนะครับ ให้ไฟตรงเนี้ยมันดับ ถ้าไฟดับคือมันเริ่มครับ มันก็จะยิงเอาหัวนั้นยิงไปปุ้ง แล้วก็ไหลไปตามน้ำครับ ทุกคนเนี่ย ให้ทุกคนนะครับมาอยู่ตรงเนี้ย จะกระโดดก็ได้ครับ หรือจะไม่กระโดดก็ได้ จะกระโดดแบบก็ได้ เออแบบ เอ้ย กูอยากได้ กูอยากได้ ตามนั้นนะครับ แล้วพอของมันเข้าไปในตัวคนไหน คนนั้นก็ คือเป็น ก็เหมือนแบบเครื่องสุ่มมาแหละครับ เป็นเครื่องสุ่มคนเลยดีๆนี่เอง เดี๋ยวผมใช้การให้ดูปุ๊บ มันก็จะทำการปล่อยหัวมาครับนะกระโดดอยากได้ อยากได้ ปุ๊บ ได้มาแล้วครับ แล้วถ้าเกิดใช้เสร็จเนี่ย หรือถ้าเกิดอยากสุ่มต่อก็เอาหัวใส่ไปเลยครับ มันก็จะสุ่มต่อให้ แต่ว่าถ้าเกิดแบบ หยุดแล้วอ่ะ พอแล้ว เอามาใส่กล่องอย่างเดียวมันไม่ได้ครับ ถ้าเกิดใส่กล่องเนี่ยมันก็จะยิงอยู่เงี้ยครับ ต้องสับสวิตช์ตรงนี้ก่อนครับ สับปุ๊บ แล้วหัวใส่ สังเกตนะครับว่าหัวจะไม่หายไปแล้ว เพราะว่ามันก็เป็นระบบ ง่ายๆอ่ะ เออ แท็กเกิลเขาก็เคยสอนครับ คุณแท็กเกิล 4826 นั่นแหละ ก็ตามนั้นนะ โอเค ส่วนตัวละครนี่ก็ นะมีชื่ออะไรพวกนี้ ส่วนอาวุธ ตอนนี้จะสังเกตได้นะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมยังไม่ได้ทำเป็น ผมยังมีอะไรหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำให้กับฆาตกรนะครับ อันเนี้ย สังเกตครับว่าจิ้มตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นชื่อนะครับ ว่าแบบ ชื่อเวทชื่ออะไรพวกเนี้ยยังไม่ขึ้นนะครับ ส่วนอาวุธก็ยังเป็นแบบ เนี่ย feather ขนนกยังไม่ได้ใส่เป็นชื่อมีดชื่ออะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมใส่ให้แน่นอนครับ แต่ว่าก็คงต้องใช้เวลานานหน่อยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นแบบสมมุติแบบคนแบบกล่องนี้ก็คืออะไรคือแบบ สมมติแบบ เฮ้ยผีมันคนเดียวมันไม่เร้าใจอ่ะแบบ คนเล่นผีมันกากฮะเราแบบต้องแบบมีผีเยอะๆหน่อย ก็ เอาอันนี้ไปใส่เพิ่มในนี้ได้เลยนะครับ ใส่เพิ่มแล้วก็สับปุ๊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 บมันก็ยิงปุ๊บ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 ออกมาครับ รับรองว่า ได้ผีหลายตัวแน่นอนนะ โอเค ก็หมดแค่นี้แล้วละครับ โอเค เดี๋ยว สำหรับวันนี้ บายจ้า โอ้ยยังไม่ได้ทำแมปเลย เอ้ยผมบายจ้าไปแล้วล่ะ แต่ว่า นะ ผมว่าผมลืมอะไรไปสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกครับ เหมือนไม่ได้ลืมนะ เหมือนไม่ได้ลืม จริงๆนะครับ ผมไม่ได้ลืม สังเกตนะครับว่าแมปเนี้ย พี่กาย แมปมันทำไมมัน ดินมันลึกจังเลยอ่ะ เนี่ย เฮ้ย คือผม ใช้คำสั่ง fill ไปนะครับ คือเพิ่มชั้นบล็อกดินขึ้นมา เพราะว่าไม่งั้นน่ะ พวกแบบบางครั้งอ่ะ มันมีทางลับใต้บ้านใช่ไหม นั่นแหละครับ ถ้าเกิดแบบบล็อกดินมันไม่ค่อยมีอ่ะ คิดดูสิครับว่าแบบมันจะแบบ มันก็ไม่ได้ใช่ไหม มันก็แบบ โอ้ อะไรวะ แบบขุดปุ๊บก็ถึงแกนโลกแล้วครับ เพราะฉะนั้น แบบนี้จึงกลายเป็น พื้นที่ที่สูงนะครับ เพราะว่า ก็นั่นแหละผมก็บอกไปแล้วนี่นะ ตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำตกแต่งอะไรเลย ผมยังทำเป็นรั้วอยู่เลยครับ ผมว่าเดี๋ยวผมค่อยตกแต่งดีกว่านะ หรือผมจะตกแต่งเลยดี เฮ้ย ตกแต่งเลยดีกว่า เสาโรมัน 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 เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ทุบอะไรไปวะน่ะ อ๋อ มีสองอัน ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดคลิปไปเลยก็ได้นะครับ ปิดคลิปไปเลยก็ได้ ผมบอกบายจ้าไปแล้วก็คือจบไปแล้วนะครับ ปึ๊บ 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 สวยเปล่านะ Also silent midnight waiting for your touch. No, don't give up on life. โอ้ยเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ท่านผู้ชมครับ ได้ดูเกรดกันยังครับ ผมได้ดูเกรดแล้วนะ ผมว่าแบบ อย่างน้อยผมก็ยังดีอ่ะ เห็นไหมผมเล่นแต่เกมนะ ผมได้เกรดประมาณ 3.83 นะครับ โอเค ก็ไม่ได้เก่งหรอกครับ แล้วจะมาพูดเรื่องเกรดทำไมวะเนี่ย คือผมก็ได้ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็แบบ เดี๋ยวก็รับรองครับว่าโปรเจกต์นี้เดี๋ยวก็จะเสร็จแน่นอนครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณบ๊วยไอ้พวกนี้ก็จะมาเล่นด้วย รับรองครับว่ามันแน่นอนนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ โปรเจกต์นี้ รับรองว่าต้องไม่ผิดหวังครับ แจก map แน่นอนครับ แจก map เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ยังไม่แจกนะครับ นี่เป็นเหมือนบ้านไปเลยนะเนี่ย ว้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน Also silent midnight waiting for your touch. Oh, don't give up on love me suggested <laughs> เฮ้ย ตลกว่ะเฮ้ย แต่ช่างเถอะครับ สังเกตว่าทำไมผมต้องวางบล็อก glowstone เพราะว่า creeper มันเกิดครับ monster มันเกิดอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีมั่งฟ้าผ่าอย่างนี้ creeper มันเกิดทีนี่แบบ ผมนี่เครียดอะแบบ โอ้โห จะเกิดทำไมวะเนี่ย เกิดปุ๊บ ระเบิดตู้ม หลังคาหายครับ โอ้โห ต้องทำหลังคาใหม่ เฮ้ย ถ้าเกิดเราทุบตรงนี้นี่คือตรงเดะเลยนะเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ บายจ้า
君が伝えたいことは、君が届けたいことは、たくさんの線は線になって遠く彼方へと。